เมื่อเวลา 12:02 น.ฝ่ายกัมพูชาได้พยายามสร้างสถานการณ์ความตึงเครียดขึ้นอีกครั้งบริเวณพื้นที่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี โดยได้ใช้อาวุธสงครามยิงเข้ามายังพื้นที่ของฝ่ายไทยจากบริเวณเนิน 677 มายังเนิน 600 และเนิน 527 พร้อมทั้งใช้อาวุธปืนเล็กยิงปะทะเป็นระยะ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้มันไม่ได้แค่ยิงปืนใส่เราแล้วเงียบไปเฉยๆนะครับ แต่มันยิงใส่ไทยกลางวันแสกๆ แล้วตั้งกล้องถ่าย เหมือนจะโชว์ให้โลกเห็นราวกับว่าตัวเองเป็นเหยื่อผู้บริสุทธิ์ ที่พีคกว่านั้นคือ หลังจากยิงก่อน มันยังกล้าหน้าด้านไปบอกคนทั้งโลกว่าไทยเป็นฝ่ายเริ่มก่อน คือเอาจริงๆนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันคิดว่าคนทั้งโลกโง่ หรือสมองพวกมันมีไว้แค่คุ้ยข้าวในหม้อ เพราะการสร้างเรื่องแบบนี้มันไม่ต่างอะไรจากขี้หมาที่เอามาใส่กล่อง แล้วพยายามขายว่าเป็นทองคำเลยครับ นี่มันไม่ใช่สงครามปืนเลยนะครับ แต่มันคือสงครามหน้าด้านที่พวกมันเล่นเก่งยิ่งกว่านักการเมืองบ้านเราอีกครับ คุณผู้ชมครับ วันที่ 27 กันยายน 2568 เวลาเที่ยงกว่าๆวันที่ฝั่งกัมพูชาถอดหน้ากาก แล้วแสดงท่าแท้ให้เห็นกันชัดๆ ว่าไม่ได้อยากอยู่ร่วมกันอย่างสันติอะไรทั้งนั้น เพราะสิ่งที่มันทำคือยิงอาวุธสงครามใส่ไทยก่อนกลางวันแสกๆ จากเนิน 677 ข้ามมายังเนิน 600 และ 527 อย่างไม่มีการเตือน ไม่มีเหตุ ไม่มีเหตุผล ไม่มีอะไรทั้งนั้นนอกจากความตั้งใจจะยั่วยุ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ หลังจากยิงก่อน มันยังตั้งกล้องไว้ถ่ายล่วงหน้า เหมือนรู้ล่วงหน้าว่าจะมีเรื่อง แล้วก็เตรียมจัดฉากเอาไว้หมดทุกมุม เหมือนผู้กำกับหนังที่รู้ตอนจบตั้งแต่ยังไม่เปิดกล้องเลยด้วยซ้ำถามจริงๆเถอะครับ ถ้ายังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วตั้งกล้องไว้ทำไม หรือเพราะรู้อยู่แล้วว่าพวกมันจะเป็นคนยิงก่อน แต่ต้องทำให้โลกเห็นว่าไทยตอบโต้ก่อน พูดกันตรงๆเลยนะครับ แผนนี้มันไม่ใช่ยุทธวิธีทางทหารด้วยซ้ำแต่มันคือยุทธวิธีของโจรข้างถนน คือขว้างก้อนหินใส่หน้าคนอื่นก่อน แล้วพอเขาหยิบไม้ขึ้นมาจะเอาคืนก็ร้องไห้เรียกตำรวจบอกว่าเขาทำร้ายฉัน ไม่ใช่หน้าด้านนะครับ แต่นี่คือหน้าด้านระดับประวัติศาสตร์ ที่คนทั้งโลกควรได้เห็น และสิ่งที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศโกรธยิ่งกว่ากระสุนก็คือ พอทำทั้งหมดนั้นเสร็จ พวกมันยังมีหน้าจะไปบอกโลกว่าไทยเป็นฝ่ายเปิดฉากก่อน ไทยละเมิดข้อตกลงหยุดยิง เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่โกหกแล้วนะครับ นี่มันการเขียนบทนิยายเลย ทั้งที่โลกเห็นกันจัดจะว่ากระสุนมันพุ่งมาจากฝั่งไหนก่อน แต่พวกมันกลับยังกล้าบิดเบือน สร้างเรื่อง แล้วเล่นบทเหยื่อผู้บริสุทธิ์ราวกับไม่เคยทำอะไรผิดในชีวิตเลย และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ตลอด 40 ปีที่ผ่านมา นี่คือสูตรสำเร็จของฝั่งกัมพูชา ยิงก่อน ยั่วก่อน สร้างสถานการณ์ก่อน แล้วตัดต่อภาพไปบอกโลกว่าไทยรุกราน คือถ้าจะทำสงครามก็ทำให้มันเป็นสงครามสิครับ แต่ถ้าจะเล่นละครน้ำเน่าแบบนี้ กรุณาไปอยู่ในวงการซีรีส์ไม่ใช่มาอยู่ในเวทีระหว่างประเทศ เพราะอย่าลืมนะครับ ไทยไม่ได้ยิงก่อน ไม่ได้รุกราน ไม่ได้ยกพลขึ้นบก แต่พร้อมจะปกป้องอธิปไตยทุกตารางนิ้ว ถ้าถูกย่ำ เรายังไม่ลั่นไกไม่ใช่เพราะกลัวนะครับ แต่เพราะเราไม่อยากให้ประเทศที่โตไม่ทันโลกเอาเราไปขายหน้าบนเวทีโลก ความจริงที่พวกมันกลัวที่สุดไม่ใช่ปืนของไทย แต่คือหลักฐานที่แฉความหน้าด้านของตัวเอง ให้โลกเห็น และเชื่อผมเถอะครับ ความอดทนของเสือไทยมันไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือการรอจังหวะที่เหมาะที่สุดในการขย่ำเหยื่อที่กล้าข้ามเส้น เพราะสุดท้าย ลูกปืนอาจจะทำให้คนตายได้ แต่ความหน้าด้านซ้ำซากของพวกมันนี่แหละ จะฆ่าศักดิ์ศรีของตัวเองลงไปทีละนิด คุณผู้ชมครับ ถ้ายิงก่อนแล้วทำเป็นเหยื่อมันยังไม่พอ พวกมันยังเพิ่มความสกปรกระดับชาติด้วยการตั้งกล้องถ่ายไว้ล่วงหน้า ก่อนกระสุนแม้แต่จะลั่นออกจากปลายปืนซะอีก ถามจริงครับ นี่สนามรบหรือกองถ่ายละครน้ำเน่า เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่การเตรียมพร้อมทางทหารเลยนะครับ แต่มันคือการเตรียมคอนเทนต์ทางการเมืองล้วนๆ กล้องตั้งไว้ มุมถ่ายครบ โลโก้พร้อม และพอไทยจะตอบโต้ ตัดคลิปและส่งให้สื่อทันที นี่แหละครับ สงครามเวทีโลกที่พวกมันเชี่ยวชาญที่สุด ไม่ได้สู้ด้วยกระสุน แต่ออกแรงเต็มที่กับการตัดต่อภาพให้คนทั้งโลกเข้าใจผิดว่าไทยรุกราน มันไม่ใช่สงครามยุทธวิธี แต่มันคือสงคราม PR Propaganda Reality สร้างภาพ ปั้นเรื่อง แล้วเอาไปขายให้คนโง่ดู เอาจริง ๆ นะครับ พอเห็นกล้องตั้งไว้ก่อนยิงแบบนี้ผมไม่ได้คิดถึงทหารเลย ผมนึกถึงยูทูบเบอร์บ้านนอกที่รอถ่ายคลิปเรียกยอดวิวอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ มันไม่ใช่กองทัพแล้ว แต่มันคือทีม production ราคาถูกที่พยายามปั้นเรื่องให้ตัวเองดูเป็นพระเอกในละครที่ไม่มีใครดู แล้วถามว่าทำไมต้องตั้งกล้องคำตอบง่ายมากครับ เพราะพวกมันรู้ว่าในสนามรบไม่มีวันชนะไทย เลยต้องไปหาทางชนะในสายตาคนที่ไม่รู้ข้อเท็จจริง ให้โลกเห็นภาพแค่ตอนที่ไทยถือปืน แต่ไม่เห็นตอนที่พวกมันยิงมาก่อน ให้โลกเห็นน้ำตาเหยื่อ แต่ไม่เห็นตอนมือโจรลั่นไก และมันก็ใช้วิธีนี้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนครับ ปีนั้นก็ทำ ปีก่อนก็ทำ ปีนี้ก็ยังทำอยู่ พอไม่ชนะในสนามจริง ก็เล่นละครบนเวทีโลก จัดฉากตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วหวังให้สื่อโลกหลงกลไปด่าไทย แต่พวกมันลืมสิ่งหนึ่งไปนะครับ โลกทุกวันนี้มันไม่ได้เชื่อกล้อง แต่มันเชื่อหลักฐาน เพราะภาพจะตัดต่อยังไงก็ได้ แต่ trajectory ของกระสุนมันโกหกไม่ได้ กล้องจะเบลอแค่ไหนก็ได้ แต่พิกัดการยิงมันลบไม่ออก และไม่ว่าพวกมันจะใส่คำบรรยายยังไงความจริงก็ยังคือ พวกมันเป็นฝ่ายลั่นไกก่อนอยู่ดีครับ จำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับ กล้องมันอาจจะเปลี่ยนภาพได้ แต่ประวัติศาสตร์มันเปลี่ยนไม่ได้ และในหน้าประวัติศาสตร์หน้าใหม่มันจะบันทึกไว้ชัดๆว่า ใครคือประเทศที่ใช้กล้องแทนปืน ใครคือประเทศที่ใช้ fake news แทนเหตุผล และใครคือประเทศที่เล่นบทเหยื่อทั้งที่เป็นร้ายตั้งแต่ต้น จะตั้งกล้องอีกกี่ตัว จะตัดต่ออีกกี่คลิป มันก็ไม่ช่วยให้โจรกลายเป็นตำรวจได้ เพราะคนทั้งโลกไม่ได้ตาบอดขนาดนั้นครับ คุณผู้ชมครับ สงครามปืนแม่งยังไม่พอแล้วนะครับ เพราะตอนนี้สงครามคีย์บอร์ดกำลังเดือดยิ่งกว่ากระสุนบนชายแดนอีก หลังจากที่พวกมันยิงก่อน ตั้งกล้อง จัดฉาก แถเป็นเหยื่อยังไม่พอ ตอนนี้ยังปล่อยฝูงควายออนไลน์ออกมาพ่นขี้ใส่โซเชียลเต็มหน้าฟีดไปหมดเลยครับ ดูคอมเมนต์ที่มันแกล้มาพิมพ์สิครับ 2022 เราสูญเสียดินแดนให้ไทยสองพื้นที่แล้ว แต่รัฐบาลยังไม่ทำอะไรเลย 11 ธันวาคมจะไม่มีวันลืม อย่าดูถูกกัมพูชา เพราะเรายังมีคนพร้อมจะสละชีวิตเพื่อแผ่นดิน ผมอ่านจบแล้วก็น้ำตาไหลเลยนะครับ ไหลเพราะขำไงครับไอ้ส้นตีน มึงยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพื้นที่ที่พูดถึงมันอยู่ตรงไหนบนแผนที่ แล้วกล้ามาทำเป็นนักรักชาติ พูดถึงสละชีวิตทั้งที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชีวิตตัวเองมีค่าอะไรให้สละ ไอ้ควาย ถ้าไทยอยากได้ประเทศมึงจริง ๆ นะครับ ป่านนี้พนมเปญคงเหลือแค่รอยเท้ารถถังแล้ว และไม่ใช่แค่สองพื้นที่หรอก มึงคงเหลือแค่สองโหลง สิ่งที่น่าสมเพชที่สุดคือ พวกมึงดันภูมิใจกับความเพ้อเจ้อของตัวเอง เหมือนเด็กอนุบาลวาดรูปและคิดว่าเป็นแผนยุทธศาสตร์พ่นคำว่าแผ่นดิน ทั้งที่ตัวเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าประวัติศาสตร์เขียนว่ายังไง พูดเรื่องอธิปไตย ทั้งที่ประเทศตัวเองยังต้องขอยืมน้ำมันจากประเทศอื่นอยู่เลย ไอ้ส้นตีน มึงกล้าพิมพ์คำว่าไม่ยอมให้ใครมาย่ำยี ทั้งที่มึงเองยังต้องไปก้มกราบนักลงทุนจีน ให้เขามาตั้งโรงงาน แล้วพอไทยปกป้องเขตแดนของตัวเอง กลับกลายเป็นรุกรานในสายตาพวกควายสมองกลวง สิ่งที่ตลกกว่าคอมเมนต์นี้ คือสมองที่ผลิตมันออกมา เพราะมันไม่ใช่ตรรกะ แต่มันคือขยะชาตินิยมราคาถูก ที่รัฐบาลพ่นให้มึงเชื่อ และมึงก็กินมันเข้าไปทั้งดุ้น เหมือนหมาที่เห็นขี้ก็แย่งกันเลีย และที่เด็ดกว่านั้นก็คือ คนไทยไม่ได้เงียบครับ พอเห็นคอมเมนต์ควายๆแบบนี้ก็สวนกลับจนแม่งเงียบเป็นเป่าสากเลยครับ ชาวเน็ตไทยตอบกลับว่า เสียแผ่นดินให้ไทย พูดให้ถูกนะไอ้โง่ มันคือแค่ไทยเอาของตัวเองคืนต่างหาก จะสละชีวิตเพื่อแผ่นดิน เอาก่อนเลยไอ้ห่า จะได้เหลือคนฉลาดฉลาดไว้คุยกับโลก อย่าพูดเรื่องสงคราม ถ้ายังต้องพึ่งเงินบริจาคจากไทยเวลาน้ำท่วม ทุกหมัดที่คนไทยสวนไป มันไม่ใช่แค่คำด่านะครับ แต่มันคือข้อเท็จจริงที่แทงทะลุหน้ากากรักชาติปลอมๆของพวกมัน และสิ่งที่พวกมันกลัวที่สุด ไม่ใช่กองทัพไทย ไม่ใช่รถถังไทย แต่พวกมันแค่รักความเพ้อที่ทำให้ตัวเองรู้สึกสำคัญ พวกมันไม่ได้หวงแผ่นดินหรอก พวกมันแค่หวงคำโกหกที่ทำให้ตัวเองดูไม่แพ้
และพวกมันไม่ได้พร้อมจะตายหรอก เพราะสุดท้ายคนที่ตายก่อนก็คือสมองของพวกมันตั้งนานแล้ว ไอ้ควาย เพราะสุดท้ายกระสุนมันฆ่าร่างกายได้ แต่ fake news โง่ๆของพวกมึงนี่แหละฆ่าเกียรติของประเทศตัวเองไปตั้งนานแล้ว ไอ้
คุณผู้ชมครับ ผมอยากจะพูดตรงๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องคิดว่าไทยเราจะโดนหลอกหรือโดนยั่วจนหลุด เพราะบอกไว้ตรงนี้เลยครับ กองทัพไทยไม่ได้โง่เหมือนพวกควายที่ตั้งกล้องถ่ายคลิปกันอยู่ฝั่งโน้น เราวางแผนไว้ทุกทางแล้ว เรารู้ทุกจุดที่พวกมันจะเคลื่อนไหว เรามีเรดาร์จับได้ทุกกระสุนนัดที่ลั่งออกมา เรารู้หมดว่าพวกมันจะยั่วยุยังไง จะสร้างสถานการณ์ยังไง จะเล่นละครยังไง และเราก็ไม่หลงกลง่ายๆหรอกครับไอ้พวกส้นตีน ตอนนี้ที่เรายังไม่ขยับไม่ใช่ว่ากลัว แต่เพราะเรากำลังให้เชือกกับควาย เพื่อดูว่ามันจะเดินไปจนคอขาดเมื่อไหร่เท่านั้นเองครับ เพราะเรารู้ดีว่าแค่ตอบโต้ผิดจังหวะนิดเดียว พวกมันก็จะเอาไปแหกปากบนเวทีโลกทันทีว่าไทยรุกราน และเราก็ไม่โง่พอจะตกหลุมควายแบบนั้นแน่นอนครับ แต่ขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าสักวันหนึ่งมันกล้าพอที่จะยิงปืนใหญ่เข้ามาเมื่อไหร่ ถ้ามันโง่พอที่จะข้ามเส้นแดงที่เราเตือนแล้วเตือนอีกเมื่อไหร่ จงจำคำนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลยครับ ไอ้ควาย ประเทศของมึงจะหายไปจากแผนที่อย่างเป็นทางการ ไม่ใช่คำขู่นะครับ นี่คือความจริง เพราะถ้าวันนั้นมาถึง มันจะไม่ใช่แค่ยิงตอบโต้ แต่มันคือการลบชื่อประเทศออกจากสมุดภูมิศาสตร์โลก ไม่ใช่แค่ตอบกลับด้วยกระสุน แต่มันคือการกวาดล้างทั้งโครงสร้างทางการทหารและอำนาจทางการเมือง จนไม่มีอะไรเหลือให้สู้เลยครับ และอย่ามาทำปากดีว่ามีคนพร้อมตายเพื่อแผ่นดิน เพราะตอนที่ปืนใหญ่ของไทยเริ่มคำราม มึงจะไม่มีโอกาสได้สละชีวิตหรอกครับ เพราะชีวิตของมึงจะถูกบดเป็นฝุ่นตั้งแต่ยังไม่ทันได้หยิบปืนขึ้นมาด้วยซ้ำครับไอ้ส้นตีน ไม่ต้องห่วงนะครับพี่น้อง ไทยไม่ใช่ประเทศที่ใจอ่อน แต่เป็นประเทศที่เลือกเวลา ไทยไม่ใช่ประเทศที่อ่อนแอ แต่เป็นประเทศที่อดกลั้นเพื่อโอกาสเดียวที่จะตบให้ไม่ลุก และถ้าถึงเวลานั้นจริง ๆ มันจะไม่ใช่แค่สงคราม แต่มันคือวันสิ้นสุดของประเทศที่กล้ายิงใส่เราครับ คุณผู้ชมครับ ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้พูดเพราะอยากให้ใครเกลียดใคร แต่เพราะผมรักประเทศนี้เหมือนกับพวกคุณทุกคน เราทุกคนเกิดบนแผ่นดินเดียวกัน กินข้าวจานเดียวกัน เหยียบดินเดียวกัน มันก็ธรรมดาที่จะไม่ยอมให้ใครมาย่ำหัวเรา แล้วเสือกทำเป็นพระเอกบนเวทีโลก แต่สุดท้ายผมไม่ได้อยากให้คลิปนี้เป็นแค่คนพูดคนเดียว ผมอยากให้มันกลายเป็นวงสนทนาของพวกเรา คนไทยที่รักแผ่นดินเดียวกัน เลยอยากถามตรงๆครับ ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งมันกล้ายิงปืนใหญ่ใส่เราอย่างที่พูดไว้จริง ๆ คุณคิดว่าเราควรตอบกลับยังไง ควรเอาคืนแบบไหนถึงจะสาสมที่สุด คอมเมนต์มาได้เลยครับ ผมอ่านทุกข้อความ และถ้าคุณรู้สึกว่าเราคิดเหมือนกัน อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วย เพราะคลิปต่อๆไป ผมจะเอาเรื่องที่พวกมันไม่อยากให้คุณรู้ มาเปิดโปงให้เห็นกันหมดแบบไม่มีเซ็นเซอร์แน่นอน สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่ยังยืนอยู่ข้างประเทศไทย แล้วถ้าคุณรักแผ่นดินนี้เหมือนที่ผมรัก กดติดตามไว้เลยครับ แล้วเรามาเผด็จศึกพวกปากดีไปด้วยกัน